สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้ผมช่างเอครับ ก็มาเปลี่ยนจอนะครับผมเป็นงาน MacBook Air Model A หนึ่งสี่หกหก นะครับ ลูกค้ามาในการคือจอเก่าเนี่ยครับ เบิร์นเป็นเส้นนะครับ ผมมองไม่ค่อยเห็นภาพแล้วนะครับ ผมก็ใช้งานไม่ได้ครับผม ก็ลูกค้าก็มีความประสงค์เอออยากได้เป็น จอมือสองนะครับผมราคาประหยัดนะครับผมก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้ก็คือเปลี่ยนจอมือสองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ของคุณลูกค้าจะเป็นเบิร์นนะครับ ไม่ค่อยเห็นภาพแล้วก็มีเส้นเส้นเส้นเต็มจอเลยนะครับ อันนี้เป็นจอมือสองครับ เป็นจอแท้มือสองนะครับ สภาพดีครับ ราคาประหยัดสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องจอเสียจอเบิร์น จอเป็นเส้น จอแตก ก็ทางร้านยินดีรับซ่อมนะครับ เปลี่ยนได้นะครับผม ก็ฝากเพจ Smile IT Service ด้วยนะครับ มีทั้งหมด สิบ สาขานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก ยูเนียนมอลล์ลาดพร้าว เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระสาขาวัชรพล เดอะมอลล์บางกะปิ สาขาเมกะบางนานะครับผม แล้วก็ สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไอฟิลบางนานะครับ แล้วก็มีสาขาจันทบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกสามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขาเลย ก็จบงานนะครับผมสำหรับ MacBook Air เอ หนึ่งสี่หกหก นะครับผม สิบสาม นิ้วนะครับ อันนี้เป็นจอเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ตลอดนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ